ประเทศไทยเปิดตัว trophy ไทย จี พี พร้อมชวนแฟนความเร็วทั่วโลก ร่วมนับถอยหลังสู่สัปดาห์แห่งประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ตไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐเอกชน แถลงเปิดตัวถ้วย MotoGP รายการ OR Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสอง พร้อมชวนแฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลก ร่วมนับถอยหลังอีก ยี่สิบสอง วัน กับสุดยอดอีเวนต์ระดับพรีเมียมที่จะระเบิดศึกในวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางการรอคอยของแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยและทั่วโลก กับการเป็นเจ้าภาพปีที่ สาม นักท่องเที่ยวสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าแพลตฟอร์มต่างๆ และเช็คข้อมูลจำเป็นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีข้อมูลที่จำเป็นทุกอย่าง เช่น เส้นทางเข้าออกสนามแข่งขัน จุดบริการรับส่ง สถานที่จอดรถ ผังของงาน ข้อมูลที่พัก ร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยว เพื่ออำนวยความสะดวก สร้างความเชื่อมั่นและสร้างความประทับใจให้มากที่สุด
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทย เราก็จะได้ไปจัดออกบูธนะฮะประชาสัมพันธ์ว่าในปีนี้และปีหน้าเนี่ยเราจะมีจัดอีเวนต์ใหญ่ๆในประเทศไทย ที่เป็นอีเวนต์ระดับนานาชาติเนี่ยมีกี่อีเวนต์อะไรบ้าง แต่ที่สำคัญที่สุดครับ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้เตรียมความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าตั้งแต่คุณก้าวลงจากเครื่องบิน หรือเตรียมการเตรียมความพร้อมสำหรับสนามบินที่พร้อมที่จะรับเครื่องบินจากนานาชาติไม่ว่าคุณจะมาเป็นเจ็ตส่วนตัวหรือเป็นเครื่องบินโดยสาร แต่ยังไงก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอให้พวกเราพี่น้องสื่อมวลชนช่วยๆกันประชาสัมพันธ์นะครับ การแข่งขันการจัดมหกรรมการแข่งขัน โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้ในวันที่ สามสิบ กันยาวันที่ หนึ่ง ตุลาวันที่ สอง ตุลาเราไปร่วมกันไปเจอกันและไปร่วมกันเชียร์เยาวชนของไทยเราทั้งสองท่านครับ ขอบคุณครับ